มันมีหลายหลายปฏิกิริยามากๆเลยนะคะขออีกปฏิกิริยาหนึ่งก็แล้วกัน Facebook ของมายภัสราวลีธนกิจวิบูลย์ผลคนนี้ก็คดียาวเป็นหางว่าวเหมือนกันนะคะมายก็โพสต์ข้อความบอกว่า
อ่า ฮะ
ต่อไปนี้ เตรียมเจอกับพวกกูสามกีบในแบบที่ไม่เคยเจอ ทำดีแทบตาย เสือกกลายเป็นกบฏ
อ่าเดี๋ยวแบบนี้นะคือเพจนี้เนี่ยเป็นเพจเยาวชนปลดแอกแล้วมายเนี่ยเข้าร่วมด้วย
ค่ะ
นะมายไม่ได้โพสต์เองเป็นโพสต์ของเยาวชนปลดแอก Free Youth ก็คือพวกกันนั่นแหละ
ค่ะ
คำถามคือว่าคุณนันทิยา คุณตอบได้ไหมอ่ะหรือคุณผู้ชมตอบได้หรือเปล่า เขาบอกว่าทำดีแทบตาย เสือกกลายเป็นกบฏ
ทำอะไรบ้าง
นั่นน่ะสินะคือเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือคำขู่นะ คำขู่ว่าต่อไปนี้เตรียมเจอกับพวกกูสามกีบในแบบที่ไม่เคยเจอ ขู่แบบคืออาจจะต้องรุนแรงต้องนู่นนี่นั่นหลังเลือดชโลมดินอะไรเหมือนที่ภาษาสมบัติสำนวนเข้าไปคำถามคืออย่างที่คุณนันทิยาถามอะ
ค่ะ
อะไรคือสิ่งที่พวกคุณเรียกว่าทำดีแทบตาย
ค่ะ
นะ
คือทำดีในวิถีชีวิตต่างๆเนี่ยก็ไม่ว่ากันนะคะคุณอาจจะทำดีในแง่มุมอื่นๆของคุณแต่ว่าอันนี้เราพูดในบริบท ของเรื่องของการเคลื่อนไหวในขณะนี้แล้วคุณบอกว่าพวกคุณทำดีที่สุดแล้วแต่สุดท้ายสิ่งที่ได้กลับคืนมาเป็นข้อกล่าวหาว่าเป็นกบฏ
ครับ ฮะนะ
คนเห็นประโยคนี้ก็ต้องถามละค่ะเหมือนที่ฉันถามว่า สิ่งที่คุณทำแล้วบอกว่าทำดีแทบตายเนี่ยคือทำอะไรเพราะว่าสิ่งที่คนเห็นเนี่ยมันคือแล้วก็อยู่ในความคิดคือมันคือการเผาการทำลายการ
อ่า
สร้างความวุ่นวายให้กับบ้านเมือง
ฮะ
นะคะ
การพ่นสีการ
หรือการไปคุกคามคนที่เห็นต่าง
คุกคามคนที่เห็นต่างคือทั้งบนท้องถนนและก็ในโซเชียล
ค่ะ
นะคุณไปเที่ยว
หรือ อันนี้บอกว่าทำดี
เนี่ยอันนี้ทำดีหรือเปล่า
ค่ะ
นะ เดี๋ยวก็จะมีคำถามความดีคืออะไร
เฮ้ย
อันนี้เขาจะมีคำถามอีกนะ
<laughs>
นะ เนี่ยนี่คือสิ่งที่แบบบางคนโอ้โหช่างกล้านะ กล้าโพสต์ดีจังเลยนะครับ
ค่ะ
นี่ฮะนี่คือความดีในแบบของเยาวชนปลดแอก
ค่ะ
ที่ทำไว้เยอะแยะเลย
ค่ะ เพียบเลยค่ะอยู่ในความทรงจำค่ะแล้วก็เป็นคดีกันเยอะแยะมากมายนะคะ แต่ก็มีคนที่วิเคราะห์กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแรงกระเพื่อมหลังจากนี้ หลายคนก็วิเคราะห์ว่าหลังจากที่มีคำวินิจฉัยของศาลออกมาเนี่ยก็น่าจะทำให้เกิด การระดมคนออกมามากยิ่งขึ้น
จะมีคือฝั่งที่เขาเคลื่อนไหวเนี่ยเขาก็เชื่อว่า
ค่ะ
เหมือนกับ เคยได้ยินคำนี้ไหม เมื่อมีแรงที่ใดมีแรงกดที่นั้นย่อมมีแรงต้าน เนี่ยหมายถึงว่าการแบบนี้ปุ๊บเนี่ย กดกันจนไม่มีที่จะยืนแล้วเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีการลุกฮือกันขึ้นมานะไอ้ภาพม็อบที่เราเห็นว่าซาซาไปเนี่ยก็มีคนมีนักวิชาการออกมาวิเคราะห์ว่าอาจจะต้องกลับมาใหม่ใหญ่กว่าเดิมอะไรทำนองนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอดีไปเจอ นักวิชาการท่านหนึ่งจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับ
ค่ะดร.พวงทองภวคพันธ์ อาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์ของจุฬานะคะท่านให้สัมภาษณ์ กับรายการ ใน Facebook นะคะใน The Politics แล้วก็พูดถึง
แต่ Politics นะเป็นสื่อออนไลน์
คำวินิจฉัยที่เกิดขึ้นนะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็ คือพูดเรื่องหลายเรื่องนะครับแต่มีประเด็นหนึ่งเนี่ยที่แหมต้องเอาปากกาวงนิดหนึ่ง
ค่ะ เหรอคะ
ปากกาวงเพราะท่านอาจารย์ให้สัมภาษณ์ยาวนะครับไปเอาปากกามาวง ช่วงท้ายๆของการสัมภาษณ์เนี่ยนะครับ บอกว่าจากนี้นะคือก็อาจารย์ก็วิเคราะห์สถานการณ์จากนี้ไปหลังจากนี้บอกว่า จากนี้ม็อบจะกลับมาเกิดขึ้นอีก โดยเฉพาะเมื่อความกลัวเรื่องโควิดมันลดลงในเขตเมืองหรือในกทมดิฉันคิดว่าจะมีการชุมนุมใหญ่โดยเยาวชน จะยอมเสี่ยงอีก
อืม
เนี่ยก็เลยThe Politics ก็เลยเอาคำนี้มาโค้ดเป็นหน้าปก
อื
นะ
ม
การชุมนุมใหญ่จะกลับมาคนรุ่นใหม่พร้อมเสี่ยงนะอาจารย์วิเคราะห์ว่าเยาวชนพร้อมจะเสี่ยงอีก
ค่ะ พร้อมจะกลับมาอีกครั้ง
พร้อมจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากคำวินิจฉัย
เลยมีคนถามว่าก็อาจจะใช่
ค่ะ
ก็คงจะมีแต่เยาวชนนั่นแหละ เพราะว่าบรรดาพวกนักวิชาการที่ถือหางเชียร์อยู่ข้างหลังนี่ก็คงไม่พร้อมจะเสี่ยง เพียงแต่ว่าพร้อมจะมีชีวิตปกติรับเงินเดือนนะมีไลฟ์สไตล์ slow life อะไรจิบกาแฟจิบไวน์ตามปกติ
ค่ะ
นะแต่เยาวชนพร้อมจะเสี่ยงซึ่งพอเสี่ยงปุ๊บ คนบางพวกเขาบอกโอ้ดีดีดีกล้าหาญกล้าหาญกล้าหาญเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเลย
ชื่นชมชื่นชมไปให้กำลังใจค่ะ
ชื่นชมไป นะเวลาไปโดนเด็กเด็กโดนคดีเยาวชนโดนคดีไปก็ ไปร้องไห้สักทีหนึ่ง
แล้วก็จบแล้วก็กลับ
แล้วก็จบไป
ค่ะ
นะ